สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาฝึกขึ้นโต๊ะนะครับผม ฝึกส่งขึ้นโต๊ะนะครับ เพราะว่าทำไมถึงต้องมาฝึกนะฮะ <laughs> ขึ้นซะแล้ว เพราะว่านะฮะในการสอบกู้ภัยนะครับ จะมีแบบทดสอบก็คือให้ส่งสุนัขขึ้นโต๊ะนะฮะ แล้วก็ไปสั่งนั่งหมอบยืนบนโต๊ะนะครับผม ผมก็เลยจะต้องมาฝึกนะฮะ ฝึกเพื่อให้เขาไปสอบได้นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาชมวิธีการฝึกกันเลยนะครับผม มาลงมา Yeah good boy ขึ้นโต๊ะ ว้าว good boy มาชิดชิดขึ้นโต๊ะโอ้ว้าว good yes good boy มาดูชิดชิดขึ้นโต๊ะ good good boy เริ่มแล้ว เริ่มเข้าใจแล้วนะครับผม เพราะว่าผมเริ่มจากใกล้ๆ แล้วก็ถอยไปไกล ถอยไกลขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จริงๆมันจะส่งประมาณ สิบเก้า นะครับผม Good boy ชิด โอ้ชิด ขึ้นโต๊ะ ไกลไม่ไปละ ชิด <coughs> ขึ้นโต๊ะอ่า good good boy มาเย็บชิดดูชิด good boy ขึ้นโต๊ะ ว้าว good boy เก่งมาก ว้าวเออมาชิดชิดขึ้นโต๊ะ Good boy good boy ว้าวว้าวว้าวล่วงล่วงล่วงเจ็บไหมฮึบชิดโอ้ขึ้นโต๊ะเฮีย good boy เก่งเว้ยเก่งเว้ยฝึก ฝึกสองครั้งเองนะฮะ ได้แล้ว มาฮึบ อย่างนี้ครับ นะ ส่งไกลๆสิบเก้า ชิด อู้ ขึ้นโต๊ะ <coughs> มา เร็ว มา ชิด ขึ้นโต๊ะ โอ้ย good boy good boy เก่งมากว้าว เดี๋ยวตอนลงเนี่ยจะต้องฝึกอีกครั้งนะครับฝึกให้เขามาแล้วเขามาอยู่ตรงหน้านะฮะฝึกให้เขามาอยู่ตรงหน้าอย่างนี้นะฮะมา Good boy ชิด <coughs> ชิด Good ขึ้นโต๊ะ Good boy อ่ะ อู้ เก่งมากเก่งมาก <coughs> มา มา Good ชิด yeah ขึ้นโต๊ะ Good boy เก่งมากเว้ย เก่งมากโอเค ก็ ประมาณนี้นะครับผมฝึกแค่นี้ก่อนนะฮะ อกไก่อกหนึ่งหมดนะฮะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับผมพอนะฮะวันนี้เขาทำได้ดีแล้วจบนะครับผม เก่งมาก Good boy โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกท่านฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าโอเลี้ยง ไปสอบกู้ภัยในรอบนี้ผ่านด้วยนะครับผมเก่งมากเก่งมาก มา yes wow good boy.